เราชนะกลุ่มสองต้องกดรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังตรงไหน กดยืนยันสิทธิ์เมื่อไหร่ มีข้อมูลที่ควรระวังเกี่ยวกับการกดยืนยันสิทธิ์ยังไงบ้าง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทจากเราชนะครับ วันนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับวิธีกดยืนยันสิทธิ์ในโครงการเราชนะของผู้ที่เข้าข่ายกลุ่มสอง นั่นก็คือกลุ่มที่มีฐานข้อมูลอยู่ในแอป G Wallet หรือแอปเป๋าตังแล้ว คือคนที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่ง หรือเคยลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ ครับ อีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนอาจจะสงสัยเกี่ยวกับโครงการเราชนะที่จะมอบเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาท ในระยะเวลา สอง เดือน นั่นก็คือประชาชนที่เข้าข่ายกลุ่มที่สอง หรือกลุ่มที่มีฐานข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลของรัฐ คือมี G Wallet ในแอปเป๋าตังแล้ว ผู้ที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่ง ผู้ที่เคยลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน อยู่ในกลุ่มที่สองนี้ครับ ซึ่งจะต้องตรวจสอบสิทธิ์เมื่อไหร่ กดรับสิทธิ์ยังไง ใช้งานผ่านแอปเป๋าตังยังไง มีอะไรที่ควรระวัง วันนี้ได้รวบรวมความรู้มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ข้อที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง ให้เช็คสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ ครับ สำหรับประชาชนกลุ่มที่สอง ที่จะได้สิทธิ์เราชนะรับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทนั้น ต้องเป็นผู้มีแอปเป๋าตัง และข้อควรระวังก็คือ เมื่อมีแอปเป๋าตังแล้วต้องยืนยันตัวตนใน G Wallet สำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และไม่ต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 เราชนะใหม่ครับ แต่ให้รอตรวจสอบสิทธิ์ได้ภายในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ หากตรวจสอบแล้วพบว่าตนเองได้รับสิทธิ์ก็จะต้องเข้าไปกดยืนยันสิทธิ์ จากนั้นผู้ที่ยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์วันแรกได้ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ มีการยืนยันตัวตนในแอป G Wallet และก็มีการยืนยันสิทธิ์โครงการเราชนะ กลุ่มนี้ต้องเช็คดีๆว่าเราอยู่ในกลุ่มที่สองหรือไม่นั่นก็คือเราเคยลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน หรือเราเคยลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วได้รับสิทธิ์แล้วหรือไม่ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มนี้เคยลงทะเบียนคนละครึ่ง เคยลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน แสดงว่าเราอยู่ในกลุ่มที่สอง เช็คดูว่าเราได้ยืนยันตัวตนในแอป G Wallet หรือแอปเป๋าตังหรือยัง ถ้ายังให้รีบยืนยันตัวตนในแอป G Wallet เป๋าตังภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ครับ นั่นก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ ยืนยันตัวตนใน G Wallet แอปเป๋าตังภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ ครับ แล้วไม่ต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 เราชนะใหม่ครับ เมื่อยืนยันตัวตนภายในแอปเป๋าตังแล้ว เป็นกลุ่มอยู่ในกลุ่มที่สองแล้ว ให้รอตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ ได้เลย วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ สำหรับกลุ่มที่สอง ให้ไปตรวจสอบสิทธิ์ที่ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม หากพบว่าตนเองได้รับสิทธิ์ ก็จะต้องเข้าไปกดยืนยันสิทธิ์ที่แอปเป๋าตัง จากนั้นก็จะสามารถเริ่มได้รับเงินครั้งแรกในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ จำนวน สองพัน บาทครับ สอง วิธีกดยืนยันสิทธิ์ของกลุ่ม สอง ทำอย่างไรบ้าง ให้เริ่มเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาแล้วใส่รหัสพิน หก หลักครับ จากนั้นกดเข้าไปที่ G Wallet จะเห็นแถบเมนูเราชนะ ให้กดที่คำว่าใช้สิทธิ์ที่ปรากฏอยู่ปุ่มสีน้ำเงินครับ ถัดมาจะเป็นรายละเอียดข้อตกลงและเงื่อนไข ให้กดในช่องสี่เหลี่ยมเล็กหน้าข้อความ ยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ จากนั้นให้ระบุจังหวัดที่ท่านพักอาศัยในปัจจุบัน จากนั้นก็กดยืนยันจังหวัดที่ท่านพักอาศัยในปัจจุบัน พอระบบประมวลผลเสร็จก็จะมาที่หน้าการใช้งานสิทธิ์เราชนะ ก็จะเห็นยอดเงินอยู่ใน G Wallet เรียบร้อยครับ ซึ่งกลุ่ม สอง จะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ เป็นเงินจำนวน สองพัน บาท จากนั้นก็จะได้รับโอนเงินทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท ทุกวันพฤหัสบดีของแต่ละสัปดาห์ ไปจนกว่าจะครบวงเงิน เจ็ดพัน บาทครับ ข้อควรระวังสำหรับผู้ใช้สิทธิ์โครงการเราชนะ สามารถใช้จ่ายได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการคลังมีคำแนะนำว่าประชาชนต้องวางแผนการใช้เงินให้ดี หากใช้เงินในระบบไม่หมด ภายในวันที่กำหนดคือภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ จะถูกตัดเงินที่เหลือไปทันที ไม่สามารถนำมาใช้จ่ายได้อีกครับ สาม วิธีใช้งานเราชนะผ่านแอปเป๋าตังทำอย่างไร เริ่มจากให้เราไปที่แอปเป๋าตังเข้าไปที่หน้าการใช้งานสิทธิ์เราชนะ แล้วกดแถบสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ครับ จากนั้นระบบจะเข้าสู่หน้าจอสแกน คิว อาร์ เราชนะจากร้านถุงเงิน ให้เรายื่นกล้องมือถือไปสแกนบน คิว อาร์ Code จากนั้นตรวจสอบยอดเงินของสินค้าและบริการว่าจำนวนเงินที่เราจะจ่ายถูกต้องหรือไม่ จากนั้นกดยืนยันการใช้สิทธิ์ครับ จากนั้นระบุรหัสพินเพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์การชำระเงินเรียบร้อย ระบบจะโชว์สลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์ครับ นี่ก็เป็นการกดเข้าไปรับสิทธิ์ของกลุ่ม สอง กลุ่มที่มีฐานข้อมูลบน G Wallet แล้วก็คือกลุ่มที่เคยลงทะเบียนเราชนะและเราเที่ยวด้วยกันครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ หากมีข้อมูลข่าวสารความคืบหน้า สาระน่ารู้อัปเดตที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วน ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระน่ารู้ดีๆ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ